ฝากเขาเป็น เอฟ ซี ผมเขาฝากคำกลอนมาให้อาจารย์เบียร์นะครับขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับมีเวลาให้ผมเนาะ เขาตั้งใจเขียนมาให้เลยครับอาจารย์ครับขออนุญาตอ่านมีไม่กี่บทหรอกครับ จะเขียนบทจดคำลำนำกลอน เพื่อสะท้อนย้อนความตามเนื้อหา พุทธศาสตร์สืบสานผ่านเวลา ยี่สิบห้า ศตวรรษผลัดเปลี่ยนปี ประวัติการผ่านมาขนานับ เกือบย่อยยับดับลงหลงวิถี แล้วกลับฟื้นคืนได้ไม่นานปี จึงได้มีปริยัติปัจจุบัน มาบัดนี้เกิดมีความเห็นผิด ก่อวิกฤตศรัทธาหน้าโศกสัน อีกวิกฤตปัญญามาตามกัน เห็นแล้วพลันหมองหม่นจนอาลัย อลัชชีมีตัวอยู่ทั่วทิศ อวดอ้างฤทธิ์วิทยาหน้าหลงไหล ดิรัจฉานมารวิชามาจูงใจ ทำวินัยหาได้ใส่กมล แม้พุทธปฏิมาในอาวาส ยังบังอาจขานต่อขอรับผล อธิษฐานการกิจติดสินบน ซื้อกุศลผลเจริญด้วยเงินตรา อวิชชาปรากฏจรดทิศ คนหลงผิดจิตเห็นเป็นมิจฉา จึงเกิดผู้รู้ธรรมนำปัญญา แห่งพุทธามาแจ้งด้วยแรงตน ฉุดกระชากลากลู่ผู้หลงผิด ให้พินิจคิดตาม คิดความตามเหตุผล พึงสิ่งพึ่งสิ่งใดไหนเล่าเท่าพึ่งตน อกุศลผลกรรมนำมาแจง อุทิศตนทนธรรมทุกค่ำเช้า แม้ย่างก้าวกล่าวยาวไกลไม่หน่ายแหนง เพื่อกล่าวธรรมคำสัตย์จัดแสดง หวังดึงแรงศรัทธามหาชน ถึงวาจาว่าร้ายคล้ายหอกปาก ไม่กระดากหากผิดใช่คิดสน ความเห็นใครไหนเทียบเปรียบกับตน ทั่วตำบลคนใดไม่เทียมทาน แต่หากฟัง ทั้งละ อคติ แล้วดำริตริตรองมองแก่นสาร นำประโยชน์โทษภัยไปวิจารณ์ จึงเห็นท่านทัดทานด้วยความจริง อีกความดีที่เห็นเป็นประจักษ์ คือพิทักษ์หลักธรรมสำคัญยิ่ง ปวงประชากว่าแสนทั้งแดนดิน เมื่อได้ยินต่างฟื้นคืนศรัทธา ด้วยความเชื่อเจือปนจนป่นปี้ เดียรถีชี้ขาดศาสนา คนตื่นธรรมจึงนำคำสัจจา แห่งองค์พระศาสดามาปลุกคน เปลี่ยนสังคมงมงายในมิจฉา เปลี่ยนสัมมาทิฏฐิมีเหตุผล ปณิธานหาญกล้าน่าชื่นชม ประชาคมยนต์สดับแล้วจับใจ ที่เรียงร้อยถ้อยคำนำมาเขียน ใช่นั่งเทียนเพรียนธรรมจำจากไหน แต่สรรหามากล่าวแทนชาวไทย ผู้มีใจเลื่อมใสในไมตรี ว่าขอบคุณแก่ครูผู้ชี้ทาง ให้กระจ่างตามธรรมนำวิถี ด้วยจิตน้อมพร้อมคำสดุดี ฝากผ่านกลอนบทนี้ด้วยศรัทธา นี่ครับ
สาธุสาธุ
ก็เป็นบทที่เขียนมาให้ตั้งน้องเขาตั้งใจเขียนมาให้เลยนะครับ แล้วก็แต่ผมมีเมื่อกี้